ทาคุมิ มินามิโนะ ถ้าพูดถึงชื่อนี้ คงเป็นอีกหนึ่งชื่อที่แฟนบอลทวีปเอเชียต่างตื่นเต้น และติดตามข่าวสารของเขาเป็นอย่างดี เพราะเขาคือนักเตะญี่ปุ่นและนักเตะเอเชียคนแรก ที่ลงเล่นให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูล อีกหนึ่งทีมมหาชนจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ในวันนี้ การที่ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงให้กับทีมได้ ทำให้เขาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเซาแธมป์ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่าตัว 7 ล้านปอนด์ คือจำนวนเงินที่ลิเวอร์พูลยอมจ่าย เพื่อกระชากตัวนักเตะชาวญี่ปุ่นรายนี้จากเรดบูลเซาบวกเข้าสู่ทีม พร้อมด้วยความคาดหวังของสโมสรและแฟนบอล ที่หวังว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้อย่างเร่าร้อน เหมือนตอนที่เผชิญหน้ากันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในสมัยที่เขายังลงเล่นให้กับเรดบูลเซาบวก แต่ด้วยความคาดหวังที่หนักอึ้งที่ทาคุมิ มินามิโนะต้องแบกรับ มันกลับกลายเป็นความกดดันที่ถาโถมเข้าใส่เขา จนเขาไม่ใช่เขาคนเดิมอีกต่อไป ซึ่งหนึ่งในปัญหาที่มินามิโนะต้องเจอ คือการได้รับโอกาสในการลงสนามน้อยเกินไป 31 นัดที่เขาลงเล่น มีเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้น ที่เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีก นอกนั้นเขามักจะถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลัง หรือไม่ก็ลงเป็นตัวจริงในเกมฟุตบอลถ้วยกับทีมชุดสำรองที่ผสมกับดาวรุ่ง ซึ่งนั่นทำให้การที่มินามิโนะจะจูนให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมชุดตัวจริงอย่างซาร่า เฟอร์มิโนและมาเน่เป็นอะไรที่ยากมาก ซึ่งอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้ทาคุมิ มินามิโนะโชว์ฟอร์มได้ไม่เปรี้ยงป้าง เหมือนสมัยอยู่กับเรดบูลเซาบวก คือแผนการเล่น เพราะสมัยที่เขาลงเล่นอยู่กับเรดบูลเซาบวก ระบบที่ดูจะเข้ากับเขามากที่สุด คือการที่เขาได้ยืนในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์หรือกองหน้าต่ำ ซึ่งเขานั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ถึงขั้นบรรดานักเตะลิเวอร์พูลที่ได้เผชิญหน้ากับเขาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องเดินไปคุยกับเจอร์เก้นคล็อปให้ดึงนักเตะชาวญี่ปุ่นรายนี้เข้าสู่ทีมโดยด่วน แต่ในแผนการเล่นของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพของเจอร์เก้นคล็อปคือแผน 4-3-3 ซึ่งตำแหน่งหน้าต่ำหรือเพลย์เมคเกอร์ในแบบฉบับที่มินามิโนะถนัดนั้น ไม่มีอยู่ในระบบของเจอร์เก้นคล็อปโดยส่วนมากเจอร์เก้นคล็อปจะจัดให้เขาลงสนามในตำแหน่งแนวรุกริมเส้นทางฝั่งซ้าย ซึ่งในช่วงหลัง มินามิโนะถูกขยับลงไปเล่นมิดฟิลด์ในแดนกลางอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งจะเห็นได้ว่าแต่ละตำแหน่งที่เขาลงเล่นให้ลิเวอร์พูลแม้ว่าเขาจะลงเล่นได้หลายตำแหน่ง แต่นั่นมันไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดเลยสักตำแหน่งเดียว และเรื่องสุดท้ายคือความไว้เนื้อเชื่อใจจากเพื่อนร่วมทีม ทาคุมิ มินามิโนะเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความขยันและมีวินัยในแบบฉบับนักเตะญี่ปุ่นที่ทุกคนต่างรู้กันดี เขาขยันวิ่งหาช่อง ขยันวิ่งไล่บอล มุ่งมั่นในการเพรสซิ่งคู่แข่ง แต่ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจที่เพื่อนร่วมทีมมีต่อเขา ทำให้ในบางเกมเขานั้นแทบจะไม่ได้บอลเลยก็มี ถึงขนาดขั้นที่ว่าหลังจบเกม FA คัพในแมตช์หนึ่ง เจอเก้นคล็อปออกมาตำหนิลูกทีมผ่านสื่อ ในเรื่องของการไม่ส่งบอลให้มินามิโนะมาแล้ว ซึ่งในตลาดซื้อขายนักเตะวันสุดท้าย ลิเวอร์พูลตัดสินใจส่งทาคุมิ มินามิโนะให้เซาแธมป์ตัน ทีมที่เป็นดั่งพี่น้องคลานตามกันมาในรูปแบบการยืมตัว และนี่เองอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้ทาคุมิ มินามิโนะได้กลับไปรับดาบคาตานะที่ไร้คมของเขา ให้กลับมาเฉียบคมอีกครั้ง เหมือนสมัยที่เขาลงเล่นให้กับเรดบูลเซาบวก สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับตัวของทาคุมิ มินามิโนะกันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ